สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมาในวันนี้เป็น Everest รุ่น Wildtrak ครับ Everest Wildtrak เขาจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ Everest Wildtrak ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นเทอร์โบคู่หรือเรียกว่า Bi-Turbo ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ ส่วนเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter นะครับหรือเรียกว่าเกียร์ไฟฟ้าครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรถรวมถึงการตกแต่งของตัวรถจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าครับ กระจังหน้าของคันนี้ผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ มาเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงาครับ เสริมให้ด้านหน้าดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พอเราเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วจะทำให้ด้านหน้าของกระจังหน้าเนี่ยนะครับ รวมถึงด้านหน้าของตัวรถนะครับ ดูมีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้น ดูดุดันมากขึ้นครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีดำเงาแบบนี้ หรือว่าเป็นสีดำด้าน รวมถึงนะครับ ที่บนกระจังหน้าเขาจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้า สาม จุด ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเลือกเลือกเป็นแบบแสงสีขาว ไฟ แอล อี ดี จะมีให้ลูกค้าเลือก สอง สีเป็นแบบแสงสีขาวแบบนี้ หรือที่เป็นแบบแสงสีเหลืองครับ ตรงตัวหนังสือตัว F นะครับ อันนี้ก็ทำสีนะครับ มาเป็นสีแดงตัดด้วยสีน้ำเงินแบบ M Sport และด้านข้างของตัวกระจังนะครับ เขาก็จะมีเส้นนะครับเป็น แอล อี ดี รูปตัว C พร้อมขีดตัดนะครับทำให้ดูมี texture เพิ่มเข้าไป ส่วนด้านหลังของตัวกระจังนะครับ จะเป็นแบบรังผึ้งครับ เสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถ และ Everest Wildtrak นะครับเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรง C-Clamp นะครับที่ให้ลำแสงสีขาว รวมถึงจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ สอง ดวงนะครับ ไฟเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติ ภายในโคมไฟเนี่ยนะครับของโปรเจคเตอร์เขาจะมีเม็ดไฟ แอล อี ดี อยู่ หก ดวงครับ อันนี้เขาก็จะปรับระดับให้เราแบบอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกัน ไฟตัวนี้ออกแบบนะครับ และผลิตโดย Ford Performance นะครับ จะมีปั๊มเอาไว้เลยครับ ที่บนฝากระโปรงครับจะมีอะคริลิกนะครับคำว่า Wildtrak ติดมาให้ตรงตามรุ่นครับ ส่วนกันชนนะครับ ตัวนี้ติดชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ครับ เป็นตัว VICTOR วี ทู ตัว VICTOR เนี่ยจะเป็นงานครอบเข้าไปนะครับ กับในส่วนของตรงกันชนเดิมครับ ตัวนี้จะเว้นเว้าเอาไว้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ Everest Wildtrak จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สี่ จุดและด้านข้าง สอง จุดรวมเป็น หก จุดครับ ตัวชุดสเกิร์ตจะเว้าให้ในส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยของ Everest Wildtrak จะเป็นไฟตัดหมอกไฟ แอล อี ดี ที่ให้ลำแสงสีขาวครับ Everest Wildtrak จะมาพร้อมกับเรดาร์ด้านหน้า เรดาร์ด้านหน้าเนี่ยคืออยู่ตรงใต้กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ตรวจจับคนเดินถนน มีระบบเบรกให้อัตโนมัติ จับคู่มากับกล้องนะครับ ที่กระจกนะครับ ตัวนี้จะควบคู่ไปกับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go แล้วด้วยครับ เว้นเว้าให้นะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วยสำหรับชุดสเกิร์ต ด้านข้างครับมาพร้อมกับคิ้วล้อแบบโป่งขนาด หก นิ้วครับ ตัวคิ้วล้อมีให้ลูกค้าเลือก สอง แบบเป็นแบบโป่งแบบนี้หรือเป็นแบบเรียบครับ การเก็บงานของ VICTOR จะเก็บงานด้วยขอบยางครับ ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับก็คือเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับมาเป็นล้อแม็กสีดำเงานะครับสไตล์เมกันนะครับของ เอ เอ Vampire ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วครับ จับคู่มากับยางนะครับของ Toyota Open Country เอ ที ซีรีส์ยางอยู่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ของเดิมจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ จะได้ขนาดยางที่กว้างมากขึ้นและยาง เอ ที เนี่ยยังให้ความนุ่มเงียบครับ ชายบันไดนะครับจะเป็นขอบโครเมียมครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ติดมาที่ข้างประตู ในส่วนต่างๆนะครับ แก้มด้านข้างกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นสีเทาครับ แล้วจะมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศา หลังคานะครับจะมีราวหลังคานะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษ คือราวหลังคาเขาจะไม่ได้เรียบนะครับ ไปกับตัวหลังคาเขาจะมีช่องเว้าเอาไว้ให้เผื่อเราใส่แหลกหลังคาได้ครับ ขอบยางจะเป็นสีดำมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อครับ ภายในรถครับของตัว Wildtrak ครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีส้ม เป็นเอกลักษณ์เลยของ Wildtrak แล้วก็ Wildtrak เนี่ยเขาจะมีปักคำว่า Wildtrak มาให้เดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ จะได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลังครับ ส่วนตัวรุ่นที่เป็น Wildtrak นะครับ จะได้ Panoramic Moonroof ที่ยาวไปถึงแถวสองด้วยครับ จะมีสลูปให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้ากระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลัง ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็มีไฟ ambient light ครับ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วครับ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นแบบแนวตั้งสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของเช็คพิกัดรถ สั่งสตาร์ทรถหรือดับเครื่องยนต์ รวมถึงสามารถนัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ครับ ตัวนี้หน้าจอเนี่ยนอกเหนือจากมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะครับ ก็มีการในส่วนของคู่มือรวมถึงเซตหน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการขับเคลื่อนด้วย แอร์เป็นอิสระปรับแยกซ้ายขวาครับ ด้านล่างของหน้าจอจะมีปุ่มกลมๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไว้เปิดปิดแอร์ได้นะครับ รวมถึงเปิดปิดวิทยุแบบ manual ด้านล่างถัดมาจะมี wireless charge นะครับ ช่องต่อ B Type C และ Type A และไฮไลท์เลยก็คือเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ e-shifter มีโหมด manual มาให้ด้วย ตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจอดรถแล้วเปิดประตูเนี่ยเขาจะผลักมาที่ P ให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮมีโหมดการขับขี่นะครับที่เป็นวงกลมนะครับ ด้านซ้ายจะมีแบบ two high four high แล้วก็ four low มีโหมดการการขับเคลื่อนให้ หก โหมดด้วย พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์รวมถึงโหมดการขับขี่อีกด้วยนะฮะ พวงมาลัยปรับได้สี่ระดับสูงต่ำเข้าออก พวงมาลัยก็จะเย็บด้วยด้ายสีส้มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปุ่ม multifunction นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control มี Lane Centering Lane Keeping นะครับ รักษารถให้อยู่ในช่องทางและดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลน รวมถึงสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของแอร์ได้ครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยนะฮะผมมาพูดนิดนึงก็คือเราตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึง สี่ ระยะ แล้วก็ตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลย คือถึงสู่รถคันหน้าเร็วเราเร็วตามรถคันหน้าจอดนะคันนี้ก็จอดให้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ จะเป็นในส่วนของโหมดปรับนะครับ มีโหมด auto มาให้ด้วย ด้านขวา multifunction ปรับตั้งหน้าจอและหน้าจอคันนี้ จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ มีเมนูภาษาไทยเห็นฟังก์ชันได้ชัดเจน รวมถึงในส่วนของโหมดการขับขี่ มีโหมดมุม pitch มุม roll โหมดช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวโหมดการขับขี่ผมปรับให้ดู โหมดการขับขี่จะมาพร้อมกับโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง โหมดทรายนะครับ แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยเขาจะปรับการขับขี่ให้เราอย่างเปลี่ยนเป็นโหมดทรายเขาจะเปลี่ยนเป็นระบบการขับขี่แบบสี่คูณสี่ให้เราแบบอัตโนมัติ มีปุ่ม push start แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางแก้วน้ำครับ ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีมาก แล้วก็ซ่อนได้สวยงามมากครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านท้าย ไฟหน้าเป็นแบบ auto ปรับความสว่างของหน้าจอได้ครับ ด้านข้างเป็นแบบ soft ทั้งหมดเลย รวมถึงมีไฟ ambient light ด้วย แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีส้มด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ภายนอกรถเลยครับ ภายนอกรถด้านท้ายนะครับ มากับพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature นะครับ ตัวนี้เห็นได้ชัดเจน ส่วนด้านท้ายก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดท่อใหม่นะครับ มาเป็นท่อ HKS นะครับ ปลายท่อคู่เป็นแบบคาร์บอนด้วย แล้วก็มีใบ cer ให้ด้วยนะครับ ติดตั้งกับผมมีใบ cer ให้ ด้านหลังก็ติดชุดสเกิร์ต VICTOR ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปลายท่อแบบ Infinity ปลายท่อ Infinity ตัวนี้เป็นแบบโครเมียม มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบโครเมียม หรือเป็นแบบรมดำรวมถึง เราจะมีให้ลูกค้าเลือกปลายท่อแบบ สอง แบบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบปลายท่อ Infinity หรือเป็นปลายท่อคู่ครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ก็มี หก จุดด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะประกอบด้วยด้านหลัง สี่ แล้วก็ด้านข้าง สอง นะครับ มีระบบเบรกให้อัตโนมัติครับ มีเตือนกันชนด้านหลังครับ ถ้ามีรถเข้ามานะครับ และ Everest นะครับเขาจะมาพร้อมกับระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้โช้คอัพอยู่นอกแคสซีน โช้คอัพเป็นแบบ monotube ครับ และหากว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบก่อนที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงแล้วก็กังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ